ค่ะท่านผู้ชมนะคะกะกราบสวัสดีอีกรอบหนึ่งนะคะสำหรับมื้อนี้ก็เป็นรอบบ่ายนะคะท่านผู้ชมที่แอดมินมาถ่ายช่วงบ่ายมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะคะ เพราะว่ายามมื้อเช้าเขาเจ้ากะมาไหว้มาแก้บนหลายนะคะงัวส้นอยู่บ่พ่อใหญ่ฮะบ่ส้นดอกเนี่ย <laughs> อย่าเข้าไปอยู่หักย่านแหมฮะบ่ส้นข่อยบ่เนาะงัวงามท่านผู้ชมงัวงามเพิ่นเขาเจ้าเมื่อเมื่อแล้วบ่พ่อ
เนี่ยมาแล้ว
โอ้เขาเจ้าอันหยังเนาะมื้อนี้มาป๊าดท่านผู้ชม
หลายแนวอยู่
ค่ะท่านผู้ชมบรรยากาศมื้อนี้นะใหม่ๆสดๆร้อนๆเนาะพ่อเนาะพ่อเห็นเลขบ่
ก็เห็น
ฮะ
เห็นคือเพิ่นเห็นน่ะเพิ่นก็เห็น ต่างคนต่างเห็นต่างคนต่างเบิ่งคือกันล่ะ
แม่พ่อ
ครับ
ค่ะเป็นจังไดเขาเจ้ามาหยังแหน่มื้อนี้พ่อ
เขาเจ้าก็มาขอเลขขอเบอร์คือเฮานี่ล่ะ
โอ้ได้อยู่บ่พ่อเขาเจ้าเห็นตัวใด
จัก จัก
โอ้เขาเจ้าบ่ได้บอกพ่อบ่
บ่บ่ได้บอก
เขาเจ้ามาแก้บนอีหยังแหน่มื้อนี้พากันถึกหลายปานใดเขาเจ้าเว้าสู่ฟังบ่
ถือผู้ละเล็กละน้อยว่าซั่น
โอ้อันนี้ซุมเจ้าหน้าที่อีหยังของหั่น
หมู่ไอ้อิหยังล่ะองค์การ
องค์การ
แม่น
ค่ะ
องค์การไอ้หน้าบักเขือบ่
ค่ะ
แม่น
อืมเขาเจ้าถึกหลายเนาะพ่อเนาะ
ก็
เบิ่งแหน่เบิ่งจากเขาเจ้าไหว้น้ำแดงน้ำหยังเนาะพ่อเนาะ
อืมแม่น
ค่ะ
ถือผู้ละพอได้ป่นได้แก้วนั่นล่ะว่าไปจั่งซี้ล่ะถามก็ได้
ค่ะ ค่ะโชคดีอีหลีเขาเจ้าเนาะ
แม่น
พ่ออันอยู่บ้านเฮาบ่ค่ะ
อยู่ป่านกขาบ
ฮะ
อยู่บ้านป่านกขาบ
พ่อไปจั่งใดมาจั่งใดมื้อนี้
ก็ตั้งมาเล่นมาหยังซื่อมาเบิ่งเพิ่นซื่อๆนี่แหล้ว
ขอโชคนี่บ่
แม่นก็มา
พ่อส่องไป
หึ
พ่อส่องแล้วบ่
ก็เบิ่ง
เขาเจ้าคือว่าเขาเจ้าได้เป็นแสนเป็นล้าน
แม่น
แม่นอยู่บ่
สามสี่งวดเรียนกันแล้วเด้
โอ้ติพ่อ
พวกหน้าบักเขือ
เขาเจ้าซาบักแฮงหนึ่ง
แม่นบัดนี้ผู้พออยู่ใกล้ๆนี่ก็บ่ได้มาจักเที่ย
ค่ะ
ก็เลยได้ยินแต่ข่าวก็เลยมา
ค่ะ
มาแล้วช่วงงวดแรกนั่นงวดว่างหัน
ค่ะ
ก็เลยมาเบิ่งนำเขาเจ้าบัดนี้ผู้พอนี่ได้สามสามเจ็ดตัวเดียวเลย
เอาพ่อสามเจ็ดพุ่นติ
แม่น
ป๊าดพ่อเห็นอยู่นี่บ่
เห็นอยู่นี่ล่ะสามเจ็ด
โอ้พ่อมากับผู้ใด
มาผู้เดียว
พ่อจุดธูปขอเลยติ
แม่นมาจุดธูปคือเพิ่นแล้วก็ขอครับสวัสดีครับ
โอ้พ่อจุดธูปพ่อขอเพิ่นพ่อได้สามเจ็ด
แม่นเที่ยวเที่ยวก้อนนี่เด้
ค่ะ
อืม
อืมท่านผู้ชม
มาคนเดียว
พ่อพ่อเพิ่นคือสุดยอดแท้ได้ตัวเดียวแม่สามเจ็ดแม่ค่ะเนาะ
ครับ อืม
ครับ เห็นอยู่ไสครับพ่อวัน
พ่อเห็นอยู่หมองใดคะงวด
เที่ยวก้อนก็เห็นอยู่นี่น่ะ
ครับ
นี่เห็นอยู่นี่
อ๋อพ่อเห็นอยู่ทางพุ่นนะคะท่านผู้ชม
โอ้
แม่น
เดี๋ยวแอดมินสิถ่ายท่านผู้ชมเบิ่งงวดนี้พ่อขอไปค่ะ
นี่บ่ครับ
มัน งวดนี้คือคือมันให้ว่ามาขอเขาเจ้าเขาเจ้าว่ามืออื่น จังสิให้จังสิบอก
ครับ
ครับ ความมาขอดิ
คนมาขอ
ครับ
แม่น
มื้อนี้เพิ่นบ่ให้บ่พ่อ
บ่มันเป็นวันดับ
ครับ
เป็นวันศีล
เอาแสดงว่ามื้อนี้เอานึกว่าเขาเจ้ามาขอมื้อนี้บ่แม่นบ่ค่ะ
แล้วแต่
ครับ
บางคนมากกับ ให้ว่าตั้งคนมา มาไหวมาขอไผมัน
ครับ
พ่องวดที่แล้วนี่พ่อเห็นสามเจ็ดตรงๆเลย
แม่น
ครับ
ค่ะ
เข้าเจ้าวันก็เลยไปดินน้ำเลขเข้าเจ้า สี่เจ็ด
ครับ
สี่เจ็ดสี่เลขเข้าเจ้า
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
อืมดินดินน้ำเลขเข้าเจ้าก็เลยมีเงินหน่อยๆเงินสี่ร้อยห้าร้อยก็แบ่งกันนั่นสิ
ค่ะ
ครับ
ก็ถือน้อยหนึ่งพอได้
พ่อก็ถืกอยู่หักบ่หลาย
บ่
ค่ะ
มาแล้วก็เลย มาได้ สามเจ็ดมีผู้หนึ่งยางเข้ามานี่ล่ะ
ค่ะพ่อ
ได้ตัวใดได้ตัวใดท่านสามเจ็ดท่านก็บอกเขาเจ้าวางทีละ
ค่ะ ค่ะพ่อ
อืมได้แล้วเขาเจ้าก็ไปซื้อบาทเขาเจ้าก็ซื้อน้ำเขาเจ้ามาหลายแล้ว
ค่ะ
ก็เลยบ่ซื้อแล้วก็ซื้อก็ซื้อหน่อยๆซื้อพ่อได้เบิ้งได้แย่งพ่อได้ นั่นไปสั่นเนี่ย
ค่ะพ่อ
มันเลขจังที่แนวจังที่มันแล้วแต่ดวงไผดวงมันดอกผมว่า
ค่ะพ่อ
แม่น เฮาไปคิด ว่ามันคนมาในนี่บ่ได้บ่คือกันจักคนเด้
ครับ
ค่ะ
คนมาหาคนหกคนสิบคนเท่าคนก็ได้ไผได้มัน
ค่ะ
บ่ได้ตรงเดียวกันดอกบ่ได้ตัวเดียวกัน
แล้วพ่อคิดคิดว่าคนที่มานี่คือคนต้องมีดวงมีโชคบ่จั่งใดนี่
แม่น
โอ
ผู้ใดมีดว้ งมีโชคจังสิได้
ค่ะ
อืม
พ่อก็สุดยอดอยู่เด้หนูว่าพ่อเห็นสามเจ็ดตรงๆไหม
โดยมากก็สิเป็นจังซั่นแหล้วฉันเห็นก็คือว่าเห็นหล่นแมว
ครับ
เห็นหยังก็ว่านั่นแหล้วเนาะ
พ่อได้ไปหาโชคลาภแบบนี้บ่อยอยู่บ่ค่ะ
บ่เด้
บ่
ก็คิดว่าซื่อๆมา บ่บ่ได้ไปเด้
ครับ
เพราะว่า คิดว่าเพิ่นถูกไปเบิ่งนำเพิ่นก็นะจังซี่นะ
อ๋อแสดงมาจั่งซี้ก็เห็นเลยติพ่อ
ก็บางคนเขาเจ้าก็เห็นก็มาถ่ายรูปเอาคือนั่งถ่ายอยู่เดี๋ยวนี้
ค่ะพ่อ
ถ่ายรูปเอาแล้วก็ ไป เห็นหยังก็ว่านั่นแหละ
ค่ะ
ครับ
บางคนก็มีโชคก็เลยถือแต่ว่าถือก็ถือ
ครับมื้อนี้
ค่ะ
หลายอยู่เด้
ครับ
ค่ะ
จังวางวางนั่งหนึ่งนั่งอยู่นี่ของหันว่าถือเครื่องรางเท่าบนว่าซั่น
ครับ
อ๋อเขาเจ้าถือนะบ่
หมู่หน้าบะเขือน แม่น
อ๋อ
จักสิว่าจังไดล่ะพูดบางคนก็ว่าถือสิบบาทยี่สิบบาท
ครับ
ว่าซั่น
ผู้เห็นสองโตสามเจ็ดก็ถือว่าแม่น ผู้เห็นสามโตก็โอ้ยถือว่าโชคก้อนใหญ่เนาะเขาเจ้าได้เป็นล้านเนาะพ่อเนาะ
แม่น แม่นผู้ใดก็ได้
ดีใจนำเขาเจ้าเนาะค่ะเนาะ
แม่น
ค่ะ
มื้อนี้เพิ่นก็บ่แม่นเพิ่นถูกหมดหมอหั่นก็ได้ยายนาง
มาแต่ไสน้อค่ะ
มาแต่ไสน้อครับเนาะ <laughs> คนบ้านเดียวกันบ่เด้
เพิ่นก็สิมาขอโชคคือเฮานี่ล่ะท่านผู้ชม เอาแอดมินก็ถ่ายให้เบิ่งเนาะ
อืม เพิ่นนี่ถ่ายรูปออกวิดีโอ
ให้ท่านผู้ชมเบิ่งคือเก่าล่ะมีคนถือก็ดีใจนำเพิ่น
เจ้าหวานค่ะ
ก็ได้แน่หั่นน่ะพอได้ปนอืมก็มาได้อยู่นี่น่ะอันเทียนเฮาไปงานศพยายไหมนั่นข้อยได้ไปเด้นั่นได้อยู่นี่ล่ะ
อ๋อจะได้สามเจ็ดอยู่นี่บ่พ่อ
แม่น
แต่อันนี้จะเห็นตัวอะไรนี่ละ
ยังบ่ทันได้บอก
ยังบ่ทันได้บอกอ๋อเพิ่นบ่ทันได้บอกเจ้าบ่
ได้บอกอยู่แต่บ่บอกบอกบ่ได้
ครับ
อ๋อ บอกบ่ได้
ความหมายแม่น
อันอันซี้ให้เบิ่งได้อยู่บ่พ่อ
ที่ก็บ่เห็นนางก็บ่เห็นคือเก่า
ซี้ก็บ่เห็น
แม่น
ท่านผู้ชมก็บุญไผบุญมันโชคไผโชคมันดวงไผดวงมันเพิ่นว่า
มันมันเป็นดวงไผมันตัว แม่น สิซี้ปานใดก็บ่เห็น
ค่ะ
อืมแม่นเห็นก็เห็นตัวอื่น
อยู่ทางพุ่นบ่ของพ่อนั่น
แม่น
ตัวเลขอยู่ทางพุ่นบ่เป็นหยังค่ะ เดี๋ยวแอดมินก็สิถ่ายให้เบิ่งคันไผเห็นก็
อืม
ครับ
ตามโชคลาภไผมันเนาะพ่อเนาะ
แม่น
ค่ะ
สามเจ็ดก็เห็นอยู่นี่เนาะครับพ่อเนาะ
เห็นอยู่นี่แหละ
มาเอาหมองเก่านี่เนาะครับ
เห็นอยู่ทางพุ่นติพ่อ
มาอยู่หม้องเก่านั่งอยู่หม้องเก่านี่แหละ
อืมเฉพาะพ่อบ่ไปไสหนูหรอว่าเอ้าพ่อคือนางโดนแท้หมองนี่ ลูกเลี้ยวมาตั้งโดนน่ะ
อ่า
อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะเด้อ
เอาเลยตามสบาย
โอ้ก็ได้รถหลายเถอะนะงวดนี้
อ่า
เขาถือเป็นล้าน
อืม ผู้ถือนี่แล้วหมู่เพิ่นถือหลายนี่เนี่ยเสียเหลืองๆ
รถก็หลายหลาย โอ้ขอบคุณแม่
แต่เก่าเพิ่นเคยถือมาแล้วอันเพิ่นหมายว่าจังมาได้เงี้ยนำกลเพิ่นเด้
ค่ะ
เพิ่นจนว่าไปนอนหลับทับสินอยู่ไสว่าซั่นหัวก็อยู่เฮียนแล้ว
อืม สิบ้านซาหาบ้านหรือคนเบิ่งในช่องเจ๊ตังเขาเจ้าก็ถือคือกัน
ซั่น บ่
ค่ะเขาเจ้าของบ่ถือหลาย
รถลูกชายข่อยแล้ว
บ่
ค่ะโอ้เพิ่นเป็นผู้ชายบ่แม่
เล็กน้อย
เป็นเด็กน้อยผู้ชายบ่ค่ะ
ครับ
แม่นถ้าสังเกตเบิ่งน้ำถวายเพิ่น
ครับ
สังเกตเบิ่งรถ
น้ำก็คือเป็นน้ำแดงคือกุมารเนาะ
แม่น
อืม
เพิ่นมักรถแมคโครรถจกติ
ก็สิไปจั่งซั้นตัวเด็กน้อยแต่ว่าเด็กน้อยมักของเล่น
มักมามักเล่ นี่ละ
ครับ
เพิ่นจุหันแล้วบ่คะนั้น
อืม
<laughs> เพิ่นถมข้างหน้ารถแล้วบ่
ผู้ไทยไทยเห็นตัวใดเลยผู้ไทยเด้อ
บ่ทันได้มาเห็นแล้วสั่งก็บ่ถามพ่อแล้วลูกก็ว่าพ่อเห็นหม้องใดก็สิถ่ายให้ท่านผู้ชมเบิ่งก็แล้วแต่บุญไผบุญมันแหล้
แม่น
ว
แม่น
ลูกก็มีหน้าที่ถ่ายมันบ่พ่อ
มื้อเช้านี่เพิ่นเพิ่นมื้อมื้อเช้าซุมนั้นมาเพิ่นเฮ็ดเอาอยู่ว่านี่ละ
หมู่ใด
หมู่เอาของมาถวายหลาย
หน้าบักเขือนี่บ่
แม่น
ก็เพิ่นก็คือเฮานี่ล่ะ
ซุมเขาน้องแววบ่ค่ะ
จักก็จักน้องใดแล้วก็มีแต่ว่ารู้จักเพิ่นอยู่
เอาไว้นะไว้นั่งนิ่งล่ะ
ครับ
อืม
ซุมมันเทศบาลซุมคู่บ่
เทศบาล องค์การ
เขาเจ้าก็มาหลายอยู่ได้มื้อเช้านี่
เพิ่นก็มาต่างคนต่างเบิ่งต่างคนต่าง
บ่ได้ถ่ายเพิ่นดอกถ่ายอั่นจอมปลวกเอาซื่อๆ
นั่นก็ อืม
คือกันหมดอันนั้นน่ะเทศบาลบ่ครับ
เดี๋ยวได้ลูกส่องก่อนเด้อให้ท่านผู้ชมส่องเอาได้ลูกก็บ่เห็นคือกันได้พ่อเอ้ย
แม่น อืมแม่น
ตัวได้แล้วบัดนี้ท่านผู้ชมเบิ่งเอาเด้อแอดมินบ่เว้าตัวเลขเด้อคลิปนี้เพราะว่าบ่เห็น <laughs> บ่เห็นตาบ่ถึงถ้าเพิ่นให้เพิ่นก็สิให้ดอก
แม่นเห็นก็เห็นบ่
เห็น
เห็นอยู่
คือกัน
บ่ครับแม่
บ่พ่อ
อืม
เอาเบิ่งก่อน
มาเบิ่ง
เดี๋ยวก่อนมันมันเจ้าอยู่บ่ฮึบ่แม่น
แม่นนะครับ
แม่นบ่
แม่นนะครับสมาอยู่นี่นะ
หมู่เพิ่นอยู่บ้านใดนางอยู่บ้านใด
อยู่มหาชัยค่ะอยู่อั่นสมเด็จค่ะ
สมเด็จ
แม่นหนูก็มาเฮ็ดข่าวสามสี่งวดก็เขาเจ้าก็
อืม
โชคดีอยู่เดะล่ะซุมแฟนคลับก็เลยอยากเออแบ่งปันมาถ่ายให้คือเก่า
อ๋อ อืมอืม
มาตั้งแต่สามเจ็ดพุ่นครับ
หั้นล่ะ
เอ้ยบ่แม่นแปดสามสาม
แม่น แปดสาม
แปดสามมาปุ๊บบ่ทันจุดธูปได้เห็นเลยเด้ตอนนั้น
บ่
แม่น
แม่นครับเห็นอยู่มองพ่อเห็น
ได้ถือกถือกนำเพิ่นบ่หั่น
สามงวดแล้วที่เห็นอยู่นี่
สามเจ็ดนี่แหละ
ถือก
งวดที่สี่ก็สี่เจ็ดแต่ว่าหัก คนซื้อเป็นก็ซื้อขึ้นซื้อลงเนาะพ่อเนาะ
แม่นแม่นถือกนำเพิ่นบ่ล่ะบัดนางถือกนำเพิ่นบ่
หนูบ่ถืองวดนี้
งวดที่แล้วมานี่
เพิ่นก่อนเพิ่นถืออยู่
บ่
ค่ะหักบ่หลายมันเล่นหลายตัว
อืมอืมแม่น
เห็นอยู่บ่พ่อบ่เห็นเด้อท่านผู้ชมแอดมินท่านผู้ชมเบิ่งเอาเด้อคลิปนี้คันเห็นก็ว่าเห็นได้คันบ่เห็นคือบ่เห็นเด้
ได้บ่ครับแม่ เห็นบ่ครับ
แม่นคันเห็น
พี่พ่อเห็นบ่เนี่ยอันผู้เห็นสามเจ็ดตรงๆนี่เห็นบ่เอาลูกบ่เห็นนะก็สิว่ามื้อนี้คู่มือนั่นสิเห็นนะอยู่หม้องใดล่ะอยู่ไปไสอยู่ลงละ
แม่
งามบ่เนี่ยละ
งาม
ตัวใดล่ะบัดนี้
เว้าบ่ได้ก็ยังว่า
คันเพิ่นสิบอกบุญเพิ่นก็บอกคันเพิ่นบ่บอกก็ให้เบิ่งเอาท่านผู้ชม
อืม นี่ล่ะเบิ่งเอาอยู่นี่
ต้องเข้าใจกัน
นี่นี่นี่
ครับเห็นอยู่แม่นบ่พ่อ
พ่อเอาหางธูปซี้ให้แหน่ซี้อันบ่ซี้ในพุ่นไหมในโพนพุ่นไหม
อืม
นี่นี่นี่ล่ะ
ซี้ในโพนนั่นน่ะให้เพิ่นเบิ่งเอา
เนอะ
โอ้
เออ
ครับ
นั่นน่ะอึมซึมอยู่นั่น
โอ้ ชัดเนาะพ่อ
แปดห้า
จักแล้ว
แปดห้าแล้วคันวางสั่น
เห็นคนละตัว
<laughs> เห็นคนละ
แปดห้าหรือแปดหกเนาะพี่น้อง
นี่แหล้วตามผู้พอเห็นพอก็เห็นจังซี่แหละนี่
เอาสี่ไหม
ครับ
อืมสิคือกันบ่แต่ว่าเบิ่งมัน
คือสองหกบ่ฮะ
เบิ่งมันแม่นตัวนี้อยู่นี่
สองหกบ่พอ
เว้าบ่ได้ก็ยังว่า
ว่าบ่ได้แล้วท่านผู้ชม
มื้อนี้เว้าบ่ได้
ครับ
เว้าบ่ได้หมดมื้อเลย
มื้ออื่นมื้อ มื้ออื่นเนาะ
มื้ออื่นจั่งสิเว้าได้
นี่มื้ออื่นจังมาเบิ่งใหม่จ้ะนะ <laughs> ค่ะท่านผู้ชม
อืม มื้ออื่นบอกเลยมีผู้ถามก็บอกได้หยังก็บอก
นี่ล่ะกับไฟเราคือห่างแท้
จัก
คนขี่ดูเลยเนาะเอาเจ้ามีบ่
พุ่นอยู่รถข่อยพุ่นมีอยู่
อ๋อน้ำแอดต่ำนะคะ
มา
แม่ครับ
นี่ล่ะบ่
จ้า
อ๋อท่านผู้ชม
มอเตอร์ไซค์พุ่นมีอยู่
งวดที่แล้วได้สามตัวบ่ครับเนี่ย
สองสามเจ็ดหมดวัน
โอ้
ป้าดสามตัวสองสามเจ็ดเพิ่นบอกค่ะ
ครับ แล้วงวดที่ผ่านมาได้บ่ครับ
หมดก่อนก็ได้สองสามเจ็ด
ครับ
มันออกสามเจ็ดสองเนาะ
ค่ะ
โอ้ ถูก
เวลา
ครับ เข้าหลายเลยเนาะครับ
ก็ให้เขาสองบ่ตรงไม่ว่าอะไรหลายก็ได้
งวดนี้เข้าสองตัวบ่
ได้ตัวกัน
โอ้
ได้ตกกัน
ถ้าบ่ออกสี่เจ็ดบ่ไม่มองใส่
ค่ะ
ครับ
ถ้าสี่เจ็ดเนาะ
งาน
อืม
ข้อยก็ไปฟังที่เก็บน้ำมูคือกัน
ครับ
เนี่ยดีไงล่ะโอ้ย
แอดเจ๊ตังก็จัดสี่เจ็ดหลายเท่าใด
เอาเอาไม้เอาไม้ปูเพิ่นสิให้อีกอยู่งวดนี้เพิ่นให้สิให้สามตัว
ครับ อืม
ค่ะท่านผู้ชมเฮากระทายท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังเนาะเทื่อผู้ใดซองกัน
ครับ
ผู้ใดมีบุญก็จังได้เด้อผู้ใดมีบุญมีโชคมื้อนี้ของไหวหลายๆเนาะพ่อเนาะ
อืม
พระเจ้ามา
เขาเจ้าก็ถือหวยแล้วเบอร์ตัวเขาเจ้าจังซี่
คือเข้าเจ้ามาหลายนะคะท่านผู้ชมแต่เฮาก็บ่ได้ถ่ายเพิ่นดอกเฮาถ่ายแต่ตัวเลขนี่ล่ะ
ก็หลายอยู่ ถ้าเอาพอติไทยเป็นหยังไทยไปติดอยากไทยก็ไทย
ค่ะ
ผู้ใดมีโชคก็ได้ตัวผู้บ่มีโชคก็บ่ได้ดอก
ครับ
แต่บอกคักก็บ่ซื้อเด้
ก็จะเห็นตัวเลขทางนี้เนาะ
บอกว่าคักบ่คักแน่ก็บ่ซื้อบอกไปแล้วก็บ่ซื้อ
ค่ะ
สำหรับคนหวา
ของไหวเพิ่นหลายมื้อนี่คนที่เห็นสามตัวนี่เห็นหลายคนอยู่เด้เนาะค่ะเนาะ
อืม
งวดก่อนเห็นหมดงามพร้อม
บ่
เห็นอยู่หม้องไหนครับแม่งวดนี้
ว่าอะไรกันงามเจ็ดสี่เจ็ดก็น่าจะ
ครับ
แม่นบ่
ละเอ้ย
เอ้ยเห็นเจ็ดสี่เจ็ดบ่งวดวังหัน
เออเห็นเจ็ดสี่เจ็ดมันบอกว่า
อ๋อ
อืม
ไม่อะไรเนาะ
แม่น
เหนื่อยทั้งเศร้าอยู่
แม่น
สองสามเจ็ด
ข้อยก็อันเขามาในบ้าน
มัน เพิ่นเห็นเจ็ด สี่เจ็ดนะคะท่านผู้ชม แต่ว่ามันก็แต้มหนึ่งเนาะค่ะเนาะ
ผู้ ผู้หยังก็ ผู้แม่ม
ค่ะ
พอเอ้ยซื้อแน่เด้อซื้อแน่เด้อ
ค่ะ
ซื้อแน่
อืม
โอ้ยยามมาเช้าเอ้ยยามขึ้นมาแล้วมาเสียงเลขเพิ่นก็คือจังฝันเดียวอะครับพวกนี้
นั่งน้ำพอก่อน
ครับ
อืม
ซัดเข้ากับ อาดลัด ไปซื้อ อิหยัง
จะได้กับพ่อ
อันบาดนี้มัน ไปซื้อแล้วมันก็บ่ออกจำซื้อซั่นน่ะว่า
เขาเจ้าเขาเจ้าถือสามตัวก็สะอ่อนอยู่เด้อีหยังก็ศูนย์สามเจ็ดอันเพิ่นมาเห็นนั่นแหมซุมมื้อเช้านี่แหม
โอ้ยก็สอนเนาะสอน
ซุมอัน เขาเจ้ามาอั่นขอนั่น แต่ว่าเขาเจ้าว่าเป็นเด็กน้อยบ่ค่ะอันนี้แอดเจ๊ตังยังบ่ฮู้เนาะค่ะเนาะ
โอ้ยก็ต่างคนต่างว่าไปซั่นน่ะ
ที่ว่าเพิ่นเห็นนี่คือเพิ่นเห็นเป็นเด็กน้อยแม่นบ่
อืม วางซั่นล่ะเพิ่น
เคยมีแบบเข้าฝันอยู่บ่ ไปหาไปอันได้เลขแหมอันจากลานตมแหม
ก็สิบ่มีอยู่ว่าเขาเจ้าก็จังได๋ ก็สิฝันประกอบ
อืม
กับได้มาไปจั่งซี้ตั่ว
บ่พ่อ
แม่น
อ๋อ หม้องที่พ่อนั่งนี่หม้องหม้องอิหยังหนูสงสัย
นี่บ่
แม่นหนู
เป็นแท่นแท่นอิหยังแล้ว <coughs> แท่นพระบ่
เออแต่เพิ่นเฮ็ด
หนูหนูนึกว่าหม้องพระอยู่แม่นอยู่บ่รึจั่งใด
ห่างแล้วตั้งแต่กี้เพิ่นเฮ็ด
มันก็แต่กี้มันก็มีพระอยู่นี่เนาะ
ค่ะ
ครับ
เออมีพระองค์หนึ่งได้มาอยู่นี่
อ๋อ
ครับ
เฒ่านี่เฒ่าตายแล้วเฒ่าไอ้อิหยัง
บ่
เฒ่าบิณฑบาตพ้นปานขะ
เพิ่นมรณะบ่
แม่น
อ๋อ
มานะเดี๋ยวเด้ แต่กี้เรามาอยู่นี่ล่ะ
แต่ก่อนอันวัด
แต่ว่ามาจังหลวงพ่อลำไปอยู่พุทธนะ
ค่ะ อ๋อ
นั่นน่ะคือออกนะ
เอื้อยเจ้าเห็นเลขแล้วบ่เอ่ย
บ่เพิ่น
เพิ่นบ่ทันได้ขึ้นบ่
อืม ผู้นี่ล่ะแต่ก่อนเพิ่นเคยได้ อันนี้บ่ได้หยังนำเพิ่นดอกได้ยินแต่ข่าว
ค่ะ
บางคนก็ว่าจักไปสิได้ย้านโควิดแต่กี้เพิ่นก็เอาโควิดมาไว้นี่
ค่ะ
<coughs>
มีคนบอกให้มาเฮ็ดข่าวได้จั่งได้มานี่ก็ได้เขาเจ้าว่า
เออ
น้องข่อยก็เที่ยวมาเข้าห้องน้ำ
ไปเอา
เออ
ค่ะ
อันนี้พ้นปวกตัวนี้กับท่านนี่เด้
เออ
ค่ะ
มันสิมีตัวนี้หน่อย
นี่ก็มี
เอา
ๆตอน
หน่อยๆ
ตอนนั้น
นี้ก็มื้อใดก็มามื้อใดก็มาบ่มีเบียกมาเมาเลขเขาไว้แล้ว
ตอนเจ๊ตังมาเห็นเห็นหน่อยๆข้างนั่นไหมค่ะ
แม่น
เปล่าสะเคเทวดาว่าเป็นก็เปิด YouTube แล้ว
อืม
อ๋อบ่โอ้เป่าสักเขี้ยวเลยบ่
แม่น เปล่าสะเคตาขอเพิ่น
โอ
เปิด YouTube เอาหน้าหัวมาสั่น
้ ค่ะ
เล่นไปพูนตั้งแต่งวดสาม
ตามภาษา
อ๋ออันอันแรกๆคุณบ่อันหมู่เจ้าอันมาอันเฮ็ดเอานั่น
หางวดแล้วเนาะ
งวดนี้งวดที่หาเนาะได้ไปแล้วอันนี้เฮ็ดที่หกแม่นบ่บัดนี้
แม่น
แม่น
โอ้ค่ะ เป่าสักเคนี่เป่าบ่เป็นใส่แบบ YouTube เป่าเลยบ่
ถูกแล้ว
แม่น อืม
โอ้คือฉลาด <laughs> บ่ทันได้เห็นนะ
ตั้งนะโมก็บ่เป็น
เอาอีหลี
แต่เด็กน้อยเนาะหมู่ข่อยมา
เพิ่นคือฉลาดแท้
แต่ตั้งนะโมก็บ่เป็น
แต่สอทอเน็ตเนาะจังได๋นางก็เฮ้ยเปิด
เออ
YouTube เอาตัว
ใส่เลย
ค่ะ
ชมพู่ศูนย์
สอทอเนี่ย
อันผู้ที่เอาที่แรกนี่ซุมเอ่ยแม่นบ่
แม่น
แม่น
คิดจะได้คิดว่าอันไปขอเลขเถอะจังซี่นะ
ก็เห็นว่ามันเป็นจังซี่นี่ล่ะเห็นว่าโพ่นปลวกเพิ่น
เห็นโพนปลวกเห็นแต่เพิ่นว่าหาเอาน้ำโพนก็พากันเฮ็ดไปซั่นตั่ว
ตามประสาเนาะ
โอ้อาเอาน้ำโพนก็ได้ก็เลยย่างมาเห็นพอดีแม่นบ่
ไปเฮ็ดมามันเหมือนหม้องนี้มันเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์อยู่แต่เก่าเนาะยายละเนาะ
แม่นแม่น
ค่ะ
ถึงมันเป็นที่วัดห้างเด้บัดนี้
แต่กี้ มันบ่มีเด้หม้องนี้
ค่ะ
เออโดยมากกันเป็นที่วัดห้าง
บัดนี้มาห่มขึ้นห่มขึ้นห่มขึ้น
อืม
ที่แรกแอดเจตังมาคือน้อยๆเนาะพ่อเนาะ
ต่อไปสิหุ่มหมดได้เสามื้อนี่
ต่อไปสิใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเลย
ใหญ่ หุ่มหมดเสาต้นนี่
ครับ
หมู่นี่หุ่มหมดเด้
มันก็สิเทิงสังกะสีขึ้นไปอีกพุ่นเนาะ
เห็นอยู่หน้าแล้วอยู่หน้าไปเบิ่งก็ได้
ครับ
บ่
ให้ว่าห้องนั้นเต็มขึ้นเลยเต็มขึ้นเลย
อืม
เดี๋ยวนี้ห้องนั้นเจ้าการเฮียนหลังนั้นแม่ส่งไปอยู่
ค่ะ
แม่ส่งไปอยู่อยู่แล้วเขาหนีแล้วจะโดนหลายปีแล้วเดี๋ยวนี้ใกล้ถึงหุ่มเอาใส่ข้าแล้ว
เอ้ยเจ้ามาเอาที่แรกอันกับซุ่มอันเทศบาลที่เขาเจ้ามาอันกักโตในที่เฝ้านั่นบัดนี้นั่นเอางวดแรกก็ได้เลยบ่ค่ะ
มันข่อยบ่ถือหลายดอกถือผู้ละสี่ห้าสิบบาทซื้อเล่นไป
อืม
ครับ
งวดแรกนั่นซื้อเหรียญซื่อๆบ่
เป็น
อืม
งวดสองซื้อเหรียญซื้ออีหลีบัดนี้
ลูกสองก็เล่นจักหน่อย
ก็บ่หลาย
ค่ะ
งวด
บ่เล่นหลาย
งวดแปดสามก็ถือผู้ละหมื่นสองหมื่นไป
ค่ะ
อืม
อ๋อแต่
บัดนี้งวดสี่ได้บัดนี้หนักบ่บัดนี้
งวดที่สี่มาก็ซื้อบ่หนักดอกการถือสามตัวเลยได้หลาย
โอ้ถูกสามตัวเลย
ครับ
แต่ว่าตรงก็ตรงอยู่แต่ว่าเพิ่นซื้อเลขหกกลับเนาะ
พุ่นน่ะ ค่ะ
ครับ
งวดงวด
พอพอวางวางไว้หันให้แน่หนูทายเอาอันนี้ก็ได้วางไว้ใกล้ๆเอ้ยแล้วจ้ะ
งวด มา ว่าอยากฟังเสียงเพิ่นเถอะบ่
เอ้ยก็เราเว้าฟังเป็นตะม่วนเนาะก็จะให้ท่านผู้ชมฟังซื่อๆนี่ล่ะบ่ได้ทายเพิ่นดอก
อืม
ค่ะเว้าความศักดิ์สิทธิ์ว่าเพิ่นให้ตัวเลขโชคลาภนี่ล่ะว่ามันมีที่ไปที่มาจังซี่
อืม
มันให้อีหลี
นะ
แม่นเพิ่นก็ให้อีหลีเนาะ
บ่เชื่อ
ค่ะ
ครับ
บ่มีผู้ใดตัวกันไผได้ไผมาขอกับผู้นั้นได้ท่านเพิ่
อืม
บอกเบิ
นสิให้
ดบ่ได้ว่าบ่บอกเด้
อืมแม่นเพิ่
ค่ะ
หกอิหยังตลอดมา
นก็บ่ให้อำเนาะ
คิวเนาะพ่อเนาะ
ถาม
อืม
หลายหลายงวดติดต่อกันตั้งแต่ทายมา
เพิ่น
บอกเพิ่นพอพอนี่บ่ได้แล้วขังจะมาได้น้ำมงหั่นน่ะพอได้ปน
นี่ ค่ะ
งวดว่างหั่น
ครับ
มาเองก็เลยไปซื้อเอง
แล้วแต่เพิ่นสิให้เนาะพ่อเนาะ
อืมมันก็นะมันก็นะ
นี่ ตัวใดล่ะบัดนี้เอ้ยเห็นตัวใดเนาะบัดนี้
ใจกันเบิ่งอย่างดี อันนี้บ่ซื้อนี่บ่
โปรดภัยแฟนคลับแฟนช่องหน่อยเด้อ
จักแล้วเบิ่งหม้องใด
โอ้
หม้องใดแล้ววะ
เงียบมาจักหน่อยนะ
ตัวใดพ่อ
คือเก่าวะ
อืมบางคนก็อืม
เจ้าเบิ่งหม้องใด
จัก
สี่กันนะ
ไปเห็นตัวพี่แล้วพี่ทั้งๆพี่
นี่เห็นบ่
ครับ
อืม
แจ้งเนาะ
อืม
อืมบ่บอกบ่เนาะเอ้ยตัวใดก็ได้เขียนให้แหน่
พ่อใหญ่เราเห็นข่อยบ่เห็น
บ่
ครับ
เอากระดานให้พ่อใหญ่เขียนก่อนนะซั่นน่ะเพิ่นเว้าบ่ได้
เมื่อก่อนนั่นเฮาบ่ค่อยเห็นสามตัวสิลงมาสิเนาะเวลาเนาะ
อืม
สอง
เอาพ่อเธอได้โปรดได้พายลูกหลานไหม
สาม
อ่ะแต่ว่าอย่าเปิดมื้อนี้เด้อ
จะได้กับ
ครับ
มันสิบ่ศักดิ์สิทธิ์
มื้ออื่นบ่
แม่น
มื้ออื่นลูกจะเอาลง YouTube เนาะ
เอาลงหยังก็ลงโลด
เออโอเคค่ะ
โลกโลกนี้เพิ่นบ่แพงเลขพ่อเจ้าเพิ่นบ่แพง
ค่ะ
อืมให้โลดเนาะ
กะแล้วแต่พ่อค่ะคันพ่อว่าหายพ่อก็
อย่าอย่าอย่าเอาอันนี้ใส่อย่าเอากล้องใส่หมู่เจ้าถ้า
อ๋อ
แม่น
ไปเปิดเอาต่างหากอย่าเอา
เอาบ่เป็นหยัง
ถ้าไปเปิดเอาจังหากโลด
กล้องใส่เลา
โอ้ค่ะ อ่าโอเค
โอ้ยเขียนได้บ่น้อน่ะ
คือสั่น
<laughs> เขียนได้บ่น้อ
ค่ะท่านผู้ชมนะคะ คุณพ่อเพิ่นเว้าบ่ได้เด้มื้อนี้เลขก็บอกบ่ได้คันทายมื้อนี้ต้องไปบอกมื้ออื่น จังปากจังเว้าได้แล้วก็บ่ฟ้าวให้ลงนะคะมื้อนี้เป็นวันที่สี่เนาะวันที่ห้าจังเอาปล่อยเนาะพ่อเนาะ
ที่ได้ก็ปล่อยรถแต่ว่าอย่าเพิ่งปล่อยมื้อนี้
อ๋อ คือบ่ให้ปล่อยบริเวณที่เพิ่นอยู่นี่เนาะ
บ่
ให้ออกจากนี้ซะก่อน
ถือว่ามื้อ ถือว่านางบ่เบิ่งเลยล่ะมื้อ
ค่ะ
ถ้านางอยากมีโชค
โอ้บ่ต้องเบิ่งให้หนูเบิ่งมื้ออื่น
แม่น
อ่าโอเคซะนะ
โอเค
สาธุ
เอาได้ประการ
เอาเอาพ่อหนูให้ปากกาเอาไว้เขียนโชคซะ
มาโอ้สาธุ สาธุ
เขียนโชคให้เขา
ค่ะท่านผู้ชมนะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เขามาติดตามรับชมนะคะ คุณพ่อเพิ่นเขียนตัวเลขให้แอดมินนะคะงวดที่ผ่านมาเพิ่นเห็นสามเจ็ดตรงๆนะคะสำหรับงวดนี้เพิ่นบอกว่าจะฟ้าวเปิดเด้อคันอยากมีโชคนะคะ ก็คือให้เปิดมือใหม่นะคะท่านผู้ชมบ่ให้เปิดมือนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ขอทิ้งท้ายไว้แต่เพียงส่ำนี้ก็ขอให้สุขุสุขสุขคนนะคะ ที่เขามาติดตามรับชมนะคะ ก็ขอให้โชคดีนะคะ ในงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะ แอดมินจังสิเปิดให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะคะ ว่าเป็นตัวเลขตัวใดสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ